มาเยี่ยมบ้านด้วยมาเยี่ยมน้องเหรอ
มาเยี่ยมน้องค่ะ มาเยี่ยมพี่ตู่พี่วิน
แล้วดูเหมียวมีสิดูเหมียวมีสิ
รับแขกมากเลยค่ะ
เอ
ขอบคุ้ณนะคะ
ยเจอกันเจอกัน
อยากรู้ความหนักของเด็กผู้ชาย
นี่แน่เอาแล้วไง
เผื่อว่าเราจะมี
เอาแล้วไง โอ้ยดูเด็กผู้ชายสิ
เด็กผู้ชาย ไงก็
เออน้ำหนักดีด้วยเนาะ น่ารักจังเลยอ่ะแพทริกครับ
ได้อยู่นะ
แพทริกครับ
ได้อยู่นะ
แพทริกครับ
ได้อยู่นะ
เออ
ได้อยู่นะ
เออได้อยู่นะถามทางนี้ด้วยว่าได้อยู่ไหม
ได้อยู่นะ
เอ้ ยน่ารักจังเลย เด็กผู้ชายไปให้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 ไปโอเค
bye bye
น่ารักจังเลย
โอ้จับพี่มาบอกไม่นี่แหละ
โอ้โห
นี่แหละ bye bye ค่ะ
bye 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 bye
ยิ้มหวานเชียว
ครับ แพทริกครับ bye bye ไม่มอง
bye bye ครับ
เขินเขิน
bye bye
เลน
เอาใครคะเอาพี่ดักกี้เหรอ เอาพี่ดักกี้ค่ะ
ฮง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 
โอ้ โอ้ซบเป็นการซบด้วย